สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตาม ช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับ เอาขอขอบบุญขอบคุณหลายๆท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตาม ด้วยดีเสมอมาครับ เอา คลิปนี้ครับพ่อใหญ่เปียกสิมา นำเสนอ เกี่ยวกับการนำรถไถมาดัดแปลง หลายคนสงสัยว่า ยามเอารถไถ เดินตามมาดัดแปลงเป็นรถไถน้อยนั่งขับมันเอาอีหยังมาแน่ เอาคลิปนี้ผมสิ นำเสนอให้เข้าใจด้วยครับเด้อผมสิบ่ตอบคอมเมนต์ เท่าแล้วตาก็บ่เห็นหงปานใด ก็คือเอารถไถน้อยเฮานี่แหละครับมีหยังแน่ มีเครื่องครับเครื่องที่ดีที่สุดก็คือย่างที่ไล่กับเก้าแรงขึ้นนะครับ เก้าแรงขึ้นค่อยเอามาเฮ็ด ต่อมากับโค้งครับนี่ครับโค้งมันน่ะ โค้งยี่ห้อหยังก็ได้ นะครับขอให้มันมีเกียร์เดินหน้ากับเกียร์ถอยหลัง อันมีแต่เกียร์ถอยหลังอย่าเอามาเด้อครับเด้อนะ ต่อมาก็ล้อยางนี่แหละครับนี่ ล้อยางขอบ16นี่ ยางก้างปลานี่ ครับ ล้อเล็กบ่ต้องเอามา ต่อมาก็คือผานหลังครับ พี่ผานหลังอยู่พี่ <laughs> คนละเทียบ ก็ยังเปียกตัด อันคลิปบ่เป็นดอกนะครับเอาสดๆโลด นี่ครับผานหลังมันน่ะ นี่ครับผานหลัง นี่แหละครับผานหลัง มีเท่านี้แหละครับเอามานะครับ ท่านผู้ชมแล้วก็ผู้สนใจ ที่สงสัยก็คือสิเข้าใจแล้วเนาะครับเนาะ สิเอารถไถน้อยเดินตามมานะ มาดัดแปลงเป็นรถไถน้อยนั่งขับเอาอย่างมาแน่ ผมก็ บอกไปแล้วมีล้อยางมีเครื่องมีโค้งหยังก็ได้ นะครับ ขอให้มันมีเกียร์เดินหน้ากับถอยหลัง อันมีแต่ถอยหลังก็อย่าเอามาแล้วก็ผ่านหลังนี่แหละครับ เอาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แหละครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ท่านได้ติดตามก็ขอให้กดติดตามช่องพ่อใหญ่เปียกให้เด้อครับเด้อ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับจากพ่อใหญ่เปียกครับ